สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้องครับบ่ายนี้ฝนกำลังมาครับพี่จ่าปทุมราชครับผ้าพี่ผ้าน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกสองโคมครับลักสองทั้งสองโคมครับอยู่กับบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
มือนี้จัดที่เด็ดมาฝากพี่น้องอีกแล้วนะครับสองโคมนะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่ลูกๆตัวผู้กับงัวแม่ลูกๆตัวแม่ครับมาจากบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเอาราคารวมส่งสองร้อยกิโลครับพี่จ่าที่เฝ้าไปเนื่องจากฝนด้านหลังจีดากมาแล้วครับพี่น้องอ่ะเบิงแม่ลูกนี่ก่อนครับพี่น้องเด็ดแห้งโคมนี่โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องลูกอ้วนแดงนะครับแม่สดครับแม่สมกับเจ้าบัตซี่นะครับสมแล้วครับพี่น้องครับโคมนี่เปิดจักบาทครับบ่าวนัท
สองหมื่นแปดพันครับ
สองหมื่นแปดครับพี่น้องนะครับงัวแม่ลูกนะครับลูกดีแห้งเนาะบ่าวนัทเนาะ
ครับ
บ่ลูกบ่อ้วนคักแท้ หมื่นสองนี่พี่น้องเอ้ยขายสบายหมื่นสองหมื่นสามอ้วนตันเง่านะครับแม่สูงกว่าไดครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับเป็นง้อลูกได้ยืนอยู่ครับผม
ลูกสองยืนครับ
ลูกสองยืนทับพันทองตัวที่สามในทองเนาะ
ครับ
สองแปดพี่น้อง สองหมื่นแปดครับงามทั้งแม่งามทั้งลูกนะครับแม่สมเจ้าบัสซี่หนึ่งสามห้าไปเลยครับพี่น้องวันที่ผสมหนึ่งพฤษพฤษอ่าพฤษภาหก นะครับที่ผ่านมาเอามีใบมีหลอดนะครับ ป้าดลูกเพิ่นว่าเด็ดแท้ น้ำนมแม่เพิ่นดีพี่น้อง หนังหนาเง่าอ้วนลูกไส้เพิ่น ไว้จักเดือนลูกไส้เพิ่นนี่
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน นะครับห้าเดือนกว่าๆห้าหกเดือนนี่แหละพี่น้อง เอาแม่สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
งัวลูกสองยืนครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นคลิปหูดำจมูกดำครับพี่น้องเอา โคมนี่เศร้าเปลี่ยนสองหมื่นแปด ต่อรองไหนบ่าวานัท
ครับ
ส่งฟรีจากกิโล
สองร้อยครับ
สองร้อยกิโลนะครับมักถึกใจโทรมานี่ลูกไส้เพิ่นถ้าเป็นตัวแม่นี่พี่น้องเออคือสิคักแท้ นี่ครับลูกไส้เพิ่นครับโคมนี่สองหมื่น แปดครับราคาห้องเมืองลูกไส้เพิ่นอ้วนตันนะครับพี่น้องครับเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงก็ได้ครับเอาไปคุ้นกับว่าผิดหวัง นี่ครับลูกดีแห้ง อ่ะเบิ่งลูกเพิ่น อ่ะวนไม่ละ นี่อ้วนบ่ วันหมู <laughs> การจ่ายลูกครับ อ่ะเบิ่งเบิ่งนมบนไทยไอ้เบิ่งแม่ฟังใส่ สูงหน่อยสี่สิบเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
อ่านมสีเต่ามีติงฟังไหนฟังใส่เหรอฟังขวา
แม่น
ฟังขวาติงหนึ่งหน่อยๆนะครับ
ครับฝั่งขวาติ่งหนึ่ง
เนื้อหนังดีนะครับสดพี่น้องเล็บพอเท่าปกติทกถอนประกันให้จักมือบ้านัด
สิบห้าครับ
สิบห้ามือโอ้สองแปด โอ้น่าซื้อพี่น้องน่าซื้อ นี่ครับนมสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งครับตาหลังกวางดีเพจดำพ่วงหางดำครับเอาโคมนี่ครับเศร้าแปดสองหมื่นแปด แม่ลูกนะครับแม่สมเรียบร้อยนะครับ ตีเป็นโตเลยครับพี่น้องครับเนื้อหนังพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังลูกเพิ่น หนาอ้วน นะครับการเรียกการจ่ายลูกเพิ่นดีแห้งนะครับอ่ะตอนนี้ก็สมแล้วนะครับมักถึกใจโทรมาหาบ่าวนัทนาแต้นะครับ ถ้าเป็นตัวแม่เนี่ยพี่น้องเอ้ยสุดยอด งัวตัวนี้น่าสิห่วยว่ามันที่สามกลางๆก่อนวะ <laughs> เป็นตัวแม่สี่หมื่นไปจัง อ่ะเล็บกว่าเท่าครับพี่น้องครับ อ่าลูกเพิ่นกะ อ่าปากกระบอกดำไข่ดำครับค่ะพี่น้องอยากเอาไปคุ้มฝูงเนาะเพราะว่าเนื้อหนังสีได้นะครับนิสัยได้ นี่อนาคตก็สิใหญ่ขึ้นอีกหลายครับพี่น้องเขาจะอาจจะสมหลอดมากตอนนี้ งัวลูกสองยืนอ่ะเบิ่งหลายๆนะครับพี่น้องก็จะเบิ่งราคาเบาอีกบัตรลูกตัวแม่ได้บัตรเนี่ย ส่งทอนประกันให้สิบห้าหมื่นส่งฟรีสองร้อยโลส่งร้อยสี่สิบ นะครับเป็นยังไงทั้งบ้านฝนตกแห้งปะ
ซ้ำๆกันนี่แหละครับธรรมดา
ทำกัน ตกแห้งเติมไปแล้วห้องสองมือก่อนนะครับเบิดขึ้น
ครับ
เบิดมือขึ้นเอาล่ำยาวทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ สองแปดครับหนาเรียงเด้อโคมนี่นะครับ ลูกดีแม่สดนะครับราคาพอฟังห้องสองแปด สิกวนแม่ซะเร็วเนี่ยปะจูงยางเลยโอ้ยพี่น้องเบิ่งถ่ายลูกเพิ่น อันนี้ครับเบิ่งถ่ายยางแม่เพิ่น นี่ครับลูกเพิ่นอ่ะต่อไปนะครับไปเบิ่งตัวที่สองนะครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวเพิ่นว่าใบสองเดือนกว่าแม่ลูกลูกแม่เปิดจักบาทครับบ่าวนัท
สองหมื่นสี่พันครับ
อ่าสองหมื่นสี่ครับพี่น้องครับเปิดให้ต่อครับต่อดองได้พี่น้องส่งฟรีสองร้อยโลนะครับ อ่ะลูกเพิ่นหนังหนาเด้อเป็นบรามันลูกผสมแม่เป็นงัวไทยกลางนะครับสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่สูงร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามบวกลบครับงัวไทยกลางครับงัวลูกใดครับบ่าวนัท
งัวลูกสองยืนครับ
ลูกสองยืนนะครับนี่ลูกเพศเมียเพิ่นห่อนเด้อพี่น้อง ฝนสิมาแล้วคือเอิ้นแดดฝน สองสี่ นะครับหลายๆท่านซื้องัวทองไปราคาสองหมื่นออกมาได้แต่เพศผู้ครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> ได้ตัวแม่ให้แล้วครับสองกว่าเอาห้องสองสี่ นะครับส่งถอนประกันให้สิบห้าหมื่นเนาะบานัดเนาะ
ครับ
ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับพี่น้องครับอาลูกเพิ่นนะครับ นี่เป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้อง หนังหนาดีโยลูกสาวนะครับแข้งขาใหญ่หนังหนาดีลูกสาวนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางนะครับ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงใบหูบ่ฉีกบ่แหวงเขาบ่ได้แต่งครับพี่น้องเชื่องดี เอาไปเลี้ยงเล่นครับจังหน่อย ฝนตกมาหญ้าเขียวซื้อบ่ได้เด้อราคานี่บ่าวนัท แม่นความผมบ่
แม่นครับ
อีหลีเด้อพี่น้องทุกปี แต่เห็นหญ้าเขียวนี่ครับพี่น้องครับเอา ราคางัวก็จะขึ้นอีกนะครับ แม่เพิ่นเพศดำพ่วงหางดำครับลูกเพิ่นเพศแดงนะครับ สองหมื่น สี่พันนะครับน้ำนมดีอ่างดี แม่เพิ่น นะครับ งัวสองตัวครับถือตัวละหมื่นสองพี่น้องไม่ต้องคิดหลายนะครับถือถือตัวละหมื่นสอง อ่ะควันจับอยู่หมอนครับนะครับนี่อ่างเลือกตึกพี่น้อง นี่ครับนี่ปวดท้องปกติครับเหมาะสำหรับคนมีเงินสองหมื่นกว่าบาท อยากได้โคมแม่ลูกไปลูกตัวแม่พร้อม นั่นลกขนอีกแล้ว หลายท่านว่าลกขนนี่ยังเฮิรนคนยัง
คนคน
คนตา
คนคิ้ว
ขนคิ้วมันยามลกแล้วมันสิหู้
แม่น
<laughs> นี่ลกมีจะมีขนยาวๆไปน้องขนคิ้วเดี๋ยวหลายลกออกมามันสิหู้มันว่า
ครับ
<laughs> สูตรสูตรผมเห็นหลายคนเห็ดอยู่ได้บ่เป็นบ่าวนัดเห็ดได้ ลกปั๊บเลยได้เพิ่นหู้นะอ่ะนี่ครับโซโซซีพี่น้อง อ่ะลูกสาวเพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงเป็นผ้ามันลูกผสมครับหนังหน้าดี นะครับลูกสาวนี่สองเดือนกว่าเนาะ
ครับ
โอ้ยหนังมาโหดอ่ะ แม่กะอ่างลึกดีแล้วพี่น้องเด้อดีอ่างพอเพิ่นนะครับเอาโคบนี่สองหมื่นสี่พันครับต่อรองได้ครับส่งฟรีสองร้อยโลครับพี่น้องอ่ะกินนมแม่แล้วนะครับมากถึกใจโทรมาหาบ่าวนัทได้มือนี่ครบแล้วครับสองชุดแม่ลูกสองโคมนะครับส่งฟรีสองร้อยโลมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเบอร์ไลน์เบอร์โทรแล้วน้องบ่าวนัทเนาะ
ครับ
โอ้มาเอาครับแต่ <laughs> อ่ะคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับบ่าวนัทครับจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับป้าจูงยางโชว์จักหน่อย
ครับ
เอาสองหมื่นสี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แก้เดี๋ยวบ่ละเชือกบัดนี้
ผูกดี
ผูกตายแล้วบัดนี้ <laughs> ผูกดีโพดป้าจูงยางจังหน่อยผุละยางไว้กุ๊กตาลผุละ
ผูกดีโพด
ครับอ้าว